สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนุ่มขับเก๋งฟาดต้นไม้ตายสยองพร้อมแฟนสาว ลูกหมารอดยังช็อกสลดเห็นศพเจ้านายนะครับ อุบัติเหตุสยองกลางดึกหนุ่มกับแฟนสาวขับเก๋งมาด้วยความเร็วเจอถนนกำลังซ่อมแซมนะครับไม่มีป้ายสัญญาณ ตกใจเหยียบเบรกเต็มที่นะครับจนรถหมุนแล้วเสียหลัก ฟาดกับต้นไม้ข้างถนนจนพังยับนะครับ ทั้งคู่เสียชีวิตพร้อมกัน ศพคาซากรถนะครับเหลือลูกหมาตัวน้อยรอดตาย อยู่ในอาการตกใจสุดขีดครับและมีอาการเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเห็นศพเจ้าของ เจ้านายมันตายนะครับ เมื่อเวลา 01:30 น.นะวันที่ 15 ตุลาคม 58 ครับ ร้อยตำรวจโทเดชภูมิสถานร้อยเวรสภ.ระเบาะไผ่นะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ได้รับแจ้งจากอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบำเพ็ญนะครับว่ามีรถเก๋งเสียหลักชนต้นกับต้นไม้ครับ มีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถ2คนครับที่บริเวณหลักกิโล 63 64 ถนนสาย 359 นะครับ เขาหินซ้อนสระแก้วขาขึ้นครับหมู่ที่ 10 บ้านหมาบเหียงตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปสอบสวนนะครับ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซิตี้สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่งงู2504 2054นะครับนครนายกสภาพหลังคายุบนะครับด้านซ้ายช่วงกลางรถยุบติดอยู่กับต้นไม้ข้างถนนนะครับ ในรถมีผู้เสียชีวิตในที่นั่งคนขับทราบชื่อคือพลอาสาสมัคร วีรชัยศรีจันทร์อายุ 24 ปีนะครับสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยครับส่วนที่นั่งด้านซ้ายเป็นหญิงสาวทราบชื่อคือนางสาวธนาพรเดชประจงอายุ 30 ปีครับ อยู่แขวงมักกะสันเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนะครับทั้งคู่ถูกแรงอัด ของรถนะครับทำให้คอหักเสียชีวิตติดอยู่ในซากรถนะครับอาสาสมัครกู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างครับนำออกมาจากรถในรถพัง ในรถยังพบลูกสุนัขอยู่ในอาการตกใจอีกตัวนะครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ ทราบว่าทั้งสองคาดว่าน่าจะเป็นแฟนกันนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมุ่งหน้าจังหวัดสระแก้วนะครับบ้านของฝ่ายชายมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่เปลี่ยวและ มืดถนนโล่งจึงขับมาด้วยความเร็วประกอบกับยังต้อง เดินทางอีกไกลมาเจอทางซึ่งอยู่ในระหว่างซ่อมแซม แต่ไม่มีป้ายสัญญาณหรือไฟสัญญาณเตือนนะครับ พลอาสาสมัครวีรชัย คนขับนะครับจึงตกใจเบรกกระทันหันทำให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วเสียหลักหมุน คว้างครับตกลงไปข้างถนนฟาดกับ ต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ร่องกลางถนน จนรถเก๋งพังยับเยินครับและถูกอัดติดกับต้นไม้ไม่ ทำให้หนุ่มสาวทั้งสองถูกแรงกระแทกจนคอหักครับหมุนได้ ได้เสียชีวิตอยู่ในรถนะครับ อาสาสมัครกู้ภัยต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างนำ ร่างออกมาจากซากรถนะครับ ให้ตำรวจตรวจสอบก่อนนำศพไปให้แพทย์นะครับ โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ชันสูตรอีกครั้งนะครับ ส่วนลูกสุนัขซึ่งอยู่ในอาการตกใจและเศร้าสลดนะครับได้แต่มองศพเจ้าของมันทั้งสองคนก่อนมีผู้นำไปเลี้ยงครับเพื่อรอญาติผู้ตายมารับไปดูแลต่อนะครับ เดี๋ยวให้เรามาดูคลิปกันนะครับ นี่ครับสถานที่เกิดเหตุบริเวณ เส้นเขาหินซ้อนสระแก้วนะครับ สภาพรถเก๋งคันทะเบียน ทะเบียนกง 2054 คาติดกับต้นไม้เลยนะครับกง 2054 นครนายกนะครับ สภาพเสียหายเลย
สองสายแล้วส่ง